ไปดูปฏิกิริยาของประชาชนในหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีการขึ้นป้ายต่อต้านนายกเถื่อนในหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็ส่วนที่คนหัวหินก็ออกมาต่อต้านไม่ให้พุทธอิสระเข้าพื้นที่ไปสร้างความระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท ขณะที่แกนนำม็อบประชาธิปัตย์ก็มีการนัดเคลื่อนไหวในสัปดาห์หน้าครับ ในที่สุดนายสุเทพ เทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ก็มีการเผยไตว่าการระดมคนมาในวันที่ 19 พฤษภาคมเป็นเพียงการเริ่มต้นปฏิบัติการทวงคืนอำนาจอธิปไตย ซึ่งยังไม่มีรูปแบบว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้าง แต่จะมีการปฏิบัติการระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 พฤษภาคมนี้ และหากไม่ประสบความสำเร็จจะมอบตัวในวันที่ 27 พฤษภาคม ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกระบุว่า ทหารจะดำเนินการตามความเหมาะสมของสถานการณ์ ซึ่งขึ้นอยู่กับผู้ชุมนุมแต่ละกลุ่มว่าหากสามารถดูแลไม่ให้เกิดความวุ่นวายได้ ก็ไม่จำเป็นต้องดำเนินการตามที่แถลงการไว้ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีกลุ่มบุคคลนำป้ายขนาดใหญ่ที่มีข้อความว่าไม่รับคำตัดสินขบฏตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พร้อมลงชื่อสปป.ลำพูน สปป.เชียงใหม่ และสปป.ล้านนา กำกับไว้ด้านท้าย มาแขวนไว้บริเวณสะพานลอย ถนนวงแหวนรอบ 3ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ ลำปางขาเข้าเมืองเชียงใหม่ และอีกหลายจุดทั่วเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจุดที่ประชาชนสามารถมองเห็นได้อย่างเด่นชัด โดยป้ายดังกล่าวเป็นของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ทนรับกับคำวินิจฉัยที่ไม่เป็นธรรมไม่ได้ โดยกลุ่มคนเสื้อแดงพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในประเทศไทย เช่นเดียวกับที่จังหวัดอ่างทองที่พบป้ายผ้าขนาดใหญ่มีใจความว่าเรารักในหลวงเทิดทูนสถาบันโนนายกมาตรา 7 และไม่เอานายกเถื่อนกว่า 20 ป้าย ถูกนำมาติดตั้งบริเวณริมถนน และตามสี่แยกสำคัญทั่วเมืองอ่างทอง เพื่อเป็นการแสดงออกในการคัดค้าน แนวทางการขอนายกรัฐมนตรีคนกลางของกลุ่มกปปส. ซึ่งนำโดยนายสุเทพ เทือกสุบรรณ โดยมีความพยายามในการดำเนินการ นอกจากการแสดงออกด้วยการนำป้ายต่อต้านมาติดทั่วเมืองแล้วก็ยังมีการรณรงค์ในรูปแบบต่างๆของกลุ่มนปช.อีกหลายแบบในการให้ความรู้เรื่องของประชาธิปไตยที่ไม่สามารถแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งได้ ขณะที่ผู้แทนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหินได้ร่วมประชุมเพื่อวางแนวทางในการแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยพุทธอิสระพร้อมมวลชนกปปส.ที่จะเดินทางมาทำกิจกรรมทางการเมืองเพื่อถวายคืนพระราชอำนาจและเจริญพระพุทธมนต์ที่บริเวณหน้าวังไกลกังวลในวันที่ 18 พฤษภาคม เพราะเห็นว่าเป็นการกระทำอันจะทำให้เกิดความระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท จึงมีมติร่วมกันในการแสดงจุดยืนขอความร่วมมือให้กลุ่มที่จะมาแสดงกิจกรรมทางการเมืองระงับการกระทำดังกล่าวเพราะชาวหัวหินไม่เห็นด้วยและขอให้ยกเลิกภารกิจทั้งหมดครับ